สวัสดีค่ะ ว่าที่ร้อยตรีหญิงสุพนีเนียมนรงค์ครูกศนตำบล กศนอำเภอโป่งน้ำร้อนนะคะ วันนี้จะมานำเสนอการทำน้ำกระวานนะคะ ซึ่งกระวานเนี่ยเป็นสมุนไพรแล้วก็เป็นพืชเศรษฐกิจของอำเภอโป่งน้ำร้อนนะคะ ก็เลย นำมาทำการแปรรูปนะคะ เพื่อให้เกิดเป็นการพัฒนาทักษะอาชีพของตนเองได้นะคะ เกิดรายได้เสริมในครอบครัว นะคะทำให้ มีรายได้เสริม เดี๋ยวเรามาดูวัสดุกันเลยนะคะ ว่าวัสดุในการแปรรูป น้ำสมุนไพรกระวานเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเชิญไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ เรารู้วัสดุฝึกกันแล้วนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยนะคะ ว่าน้ำสมุนไพรเนี่ยกระวานเนี่ยทำได้ไม่ยากนะคะทำได้อ่ารับประทานกันได้ในครัวเรือนแล้วก็เป็นรายได้เสริมได้นะคะ ไปดูกันเลยนะคะว่าทำยังไงค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็มาต้มน้ำเอาน้ำนะคะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ อืม ค่ะ ตอนนี้น้ำที่เราตั้งเอาไว้ก็เดือดพอสมควรแล้วนะคะ เดือดเต็มที่แล้วนะคะ ขั้นต่อไปก็ เราก็มานำกระวานที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปในน้ำเดือดๆนะคะ อันนี้มือล้างแล้วนะคะ ถ้าจะเห็นมือเปล่าๆนะคะ ไม่ได้สวมถุงมือนะคะ ก็คือล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อความสะอาดนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วเราก็ รอ รอให้กระวาน เดือดเต็มที่แล้วก็เขาก็จะได้ ปล่อยรสชาติของเขาออกมานะคะ เราก็จะได้ กลิ่นกระวานแล้วก็เป็นน้ำกระวานนะคะ รอสักพักนะคะ รอให้น้ำให้กระวานเดือดเต็มที่ต้มจนอ่าเขาสุกเต็มที่นะคะ เราถึงจะนำน้ำตาลลงไปนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ตอนนี้ อ่ากระวานก็ได้ที่แล้วนะคะ ท่านผู้ชมจะเห็นไหมคะ สังเกตเห็นไหมคะว่าเราใช้หม้อไฟฟ้าในการต้ม กระวานในครั้งนี้นะคะ เพราะว่าเป็นอะไรที่หาง่ายนะคะ มีอยู่ในครัวเรือน ใครที่ไม่มีหม้ออย่างอื่น ไม่มีเตาแก๊สไม่มีอะไร ก็สามารถที่จะใช้หม้อไฟฟ้าที่เราหุงข้าวเนี่ยนำมาต้มได้นะคะ หาง่ายค่ะ อุปกรณ์ที่อยู่ในครัวเรือนของเราก็ใช้ได้หมดเลยนะคะ จะเป็นกระทะไฟฟ้าหม้อไฟฟ้าได้หมดเลยนะคะ ขั้นต่อไปนะคะ เราก็เติมน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายขอเป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ ซึ่งเขาจะมีความหวานกว่าน้ำตาลทรายขาวนะคะ ค่ะ แล้วน้ำตาลเนี่ยเราใส่ตามความชอบนะคะใครชอบหวานมากหวานน้อยแล้วแต่นะคะแล้วแต่เราใส่ลงไปนะคะ กินเพื่อสุขภาพก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะนะคะ แล้วก็คน ให้น้ำตาลเนี่ยเขาเข้ากับน้ำยังไม่ต้องเอากากกระวานออกนะคะเดี๋ยวเราจะไปนำไปกรอง พร้อมๆกับน้ำตาลเลยนะคะเพื่อลดขั้นตอนนะคะไม่ต้องกรองหลายรอบนะคะ เดี๋ยวเรามาตั้งจนกว่าน้ำตาลทรายจะละลายนะคะแล้วค่อยไปกรองค่ะ ค่ะเมื่อน้ำตาลละลายแล้วนะคะเราก็มาเอา ส่วนของกระวานออก เสร็จแล้วเราก็จะนำน้ำไปกรองเพื่อที่จะไม่ให้เขามีกากนะคะ เราก็จะนำไปเทใส่ภาชนะกรองที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ สีสวยมากเลยนะคะน้ำกระวานหอมค่ะกลิ่นหอมมากเลยค่ะ ได้กลิ่นกระวานเต็มๆเลยนะคะเนี่ย เราทำดื่มแช่ตู้เย็นนะคะ อ่า กลิ่นกระวานหอมมากเลยนะคะ เมื่อเรากรองเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะปล่อยให้อ่าน้ำเนี่ย เย็นพอสมควรนะคะแล้วก็จะนำไปกรอกใส่ ภาชนะที่เราเตรียมเอาไว้นะคะนั่นคือขวด พร้อมถ้าเกิดว่าใครจะไปสร้างเป็นอาชีพเสริมนะคะเราก็นำสามารถนำไปจำหน่ายได้นะคะในราคาขวดละ สิบบาทค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะการแปรรูปน้ำสมุนไพรกระวานไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะคะ ดื่มก็ง่ายขายก็คล่องนะคะสร้างรายได้เสริมให้กับเราอีกด้วยนะคะก็ทางกศน.อำเภอโป่งร้อนก็ขอนำเสนอการทำหลักสูตรแปรรูปสมุนไพรกระวานแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ